เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knight Rebirth นะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงตัวฟาร์มชั้นเยี่ยมนี้หมีปั้นมาเพื่อสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยที่แบบไม่สามารถเปิดเบลลิก้าหรือว่าเจฟได้นะครับ สามารถปั้นนางได้เลยหมีใช้แล้ว ก็สรุปคือนินจาฮาคุโดตัวนี้นะครับ ก็คือ 6 ดาวบวก 5 แล้วก็ซ้ำ2ตัวนะครับ เดี๋ยวจะบอกระบบของเกมพื้นฐานทุกอย่าง อย่างเช่นแบบตีบวกทำยังไงใช่ไหม6ดาวบวก 5 ตั้งแต่บวก 3 อะไรแบบเนี้ยนะ นินจาผสมจากซ้ายล่างเลยนะครับผู้คนสามารถเข้าถึงได้หมดเลย เพราะว่าเป็นตัวที่เราสามารถผสมใช้ตัว 3 ดาวใส่ 4 ตัว ฟรีเลยครับ 1 อาทิตย์ต่อ 1 ตัว เพราะฉะนั้นเราสามารถทำดาวตันได้เลย นี่คือข้อดีนะของตัวสายฟรีในการฟาร์มนะครับ ฟาร์มมีอะไรดีก็เราสามารถไปฟาร์มบี้ อันนี้ผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าคนไม่ทราบนะ มีก็ใช้นินจาฮาคุโดตัวเดียวเลยแหละฟาร์มถ้าอยากได้เลเวล EXP เยอะให้ไปบทที่เราไปไกลที่สุดครับ เราจะยิ่งได้ XP เยอะ แต่ว่าของหมีแต่บท 7 ไปหมีปลาดอกเดียวมันไม่ตายไงหมีว่ามันเสียเวลาครับหมีก็เลยมาฟาร์มบทที่ 5 นะ อันนี้ก็อยู่ที่ damage หมียังไม่ได้ใส่ของ 6 ดาวด้วยแหละ เพราะว่ายังตีมังกร 7 ดาว ยังไม่มันก็ตายแหละ แต่คือแบบ auto ไม่ได้ต้องเล่นเองขี้เกียจ เพราะนั้นเราควรจะฟาร์มก็คือให้นินจาอยู่ข้างหลังเลยครับ attack มีอยู่ที่ 2,000 นะ ก็อัพแผง skill ตรงนี้เลยครับทำให้เราตีอยู่ข้างหลังจะได้พลังโจมตีที่ 6%นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อในการฟาร์มให้กดคำสั่งรูปดาบไขว้ตรงกลางล่างเลยครับนี่มันก็จะฟาร์มของมันเองเดี๋ยวมีกดให้ดูนะสำหรับคนอยากปั๊มบี้เกมนี้สามารถตัวซ้ำก็ปั๊มได้ครับคือเราสามารถฟาร์มเป็นบี้จะเอา 3,000 5,000 10,000ก็ได้ครับอันนี้เห็นไหมถ้าตายชุดหนึ่งเนี่ยมันจะผ่านเร็วเลยครับภายในแค่10วินะนี่ต่อไปก็ใช้อีก skill หนึ่งเรียบร้อยครับฟึบฟึบฟึบนี่ภายใน10วิจบเลยเป็นไงเร็วไหมนี่แหละครับคือการฟาร์มบี้ครับที่มีว่านินจาตัวนี้คือตัวที่ตอบโจทย์ดีที่สุด เห็นป่ะมันก็จะเลเวลไป เนื่องจากว่าเรากดคำสั่ง auto ที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆกดไปกี่ครั้งมันก็จะ run ของมันไปเรื่อยๆเห็นไหมครับวิธีการ set skill เพื่อนๆกดซ้ายล่างฟันเฟืองครับเห็นไหมกดคำสั่งที่3เห็นนะให้ติ๊ก skill 1กับ2ที่เพื่อนๆต้องการใช้ก็แน่นอนเราก็ต้องติ๊กนินจานะครับแค่นั้นเองนะ10วิจบเร็วไหม สบายเลยเห็นไหม ขออนุญาตฟาร์มอีกสักตาหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ เห็นไหมจบภายในแค่10วิเท่านั้นเร็วมากครับ แถมเป็นตัวฟรีที่ทุกคนเข้าถึงได้ อันนี้มันปั่นทีนี้2,500โดน5ตัวนะครับนินจา นินจาฮาคุโดยปาดาวกระจายรูปเรียบร้อยเดี๋ยวมีกดขออนุญาตกดปิดแล้ว ตะกี้มัน30หรือยังครับเนี่ยเดี๋ยวต้องอีกตาหนึ่งให้มัน30ก่อนเนาะนี่มีอยากลองให้ดู น่าจะอีกตา2ตาครับ เดี๋ยวให้30ให้ดูแล้วก็กดไปกดรับบี้ คือตอนนี้มันมีแจกกุญแจเยอะมากครับ400 500แล้วเราก็ ผ่านด่านมันจะมีกล่องกุญแจเยอะมาก นั่นแหละเพื่อนๆก็ไปเปิดกล่องกุญแจฟาร์มเลยครับ อันนี้หมีได้บี้ไม่ต่ำกว่าประมาณ 5-6 พันนะ แล้วก็ ถ้าเราฟาร์มนี้ต่อไปก็จะเอาบี้เท่าไหร่ก็ได้ครับ เพราะเกมนี้ก็คือว่าเราอยาก ปั๊มตัวละครที่ ชื่อซ้ำก็ได้ จะเป็น3ดาว2ดาวหรือว่า4ดาว5ดาวได้บี้หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่หมีบอกก็คือ เราสามารถปั๊มบี้ได้แบบ unlimit แต่ว่าหมีไม่รู้นะอนาคตมันต้องชื่อซ้ำเท่าไหร่ถึงจะหยุดแต่ว่าตอนนี้ก็ยังปั๊มได้เรื่อยๆนะครับ คือเอาง่ายๆนะหมีลองฟาร์มกุญแจประมาณ 1,500หมีได้บี้อยู่ประมาณเกือบ 2,000อ่ะคือบี้ฟรีเลยไม่ต้องเติมเลยตอนนี้เลเวล30แล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตออกก่อนสักนิดนึง เห็นไหมครับ ตอนนี้มันจะขึ้นคำสั่งกล่องของขวัญมาแล้วก็คือเลเวล30 ขึ้นมาเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งฟาร์มไปได้2ตัวแล้วเห็นไหมเราก็มากดรับครับ เพราะนั้นถ้าเกิดวิธีนี้เพื่อนๆมีตัวฟาร์มชั้นดีอย่างนินจาเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะปั๊มบี้เท่าไหร่ก็ได้ครับจนกว่ามันจะจำกัดแต่ตอนนี้มันยังไม่จำกัดแล้วมีปั๊มมา3วันแล้วก็ บี้ก็ยังได้เรื่อยๆอยู่ครับเนี่ยมาเปิด Seven Knights สบายเลยอ่ะเปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้สักวันหนึ่งแหละวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ได้คิดว่า มาเปิดกาชาขำๆมา ขำไม่ออก มาเปิดซะหน่อยครับอยากได้เซอินมากเลยตอนนี้ มาเซอินให้ดูหน่อย เอ้ยมีแดง3ว่ะเฮ้ยแดงมืดอย่างนี้ขอเซอินได้ไหมเนี่ยเซอินเซอินโอ้โหน้องอะไรวะเนี่ย เซอินหน่อยสิขอตัวตีมังกรเซอินหน่อย โอ้โหได้ S อีกตัวหนึ่งอะไรวะเนี่ยโอ้มี S แล้ววันนี้เขาเพิ่งแจกโอ้โหดูคนดวงซวย 2,000 ดีก็เนี่ยแหละครับเราก็เอาบี้ฟรีของเราที่เรามาปั๊มทุกวันน่ะได้แน่ๆวันละ1,000 2,000อยู่ที่กุญแจ ปั๊มไปเรื่อยๆครับสบายๆ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการตีบวกอันนี้คนถามมาเยอะว่า6ดาวตีบวก5ไงครับพี่หมีครับโอ้โหผมเอา3ดาวไปตี 10% ติดยากมากเลยก็ได้มาจากการฟาร์มเนี่ยแหละ ของหมีจะเริ่มมาใช่ป่ะตอนเช้า step 1วันทำอะไรบ้างใช่ป่ะเริ่มมาหมีจะฟาร์มบี้ก่อนเลยครับให้กุญแจเราหมดก่อนเลยมันจะได้ตัว3ดาวเนี่ยประมาณ ประมาณ30กว่าตัวที่หมีฟาร์มนะตัว3ดาวเลเวล30ประมาณ30ตัวหมีก็เอาตรงนี้แหละครับมากินเลยหมีกินแต่ตัว3ดาวหมีไม่เคยกินตัว4ดาวนะเพราะว่าหมีมองว่าเราควรเอาตัว4ดาวไปบวก5แล้วผสมกันครับมันมีโอกาสออก Seven Knight เยอะที่หมีเห็นเขาฟังกันอ่ะ มีเห็นคนเอา4ดาวผสมกันออก Seven Knight 5ดาวเยอะมากนะหมีเห็นแล้วแบบอยาก แล้วกูได้ S 2ตัวนี่คือแบบ ตัวอื่นมันมีตั้งเยอะนะที่หมีไม่ได้อะ อย่างนินจานี่หมีอันนี้นะครับหมี6ดาวแล้วเนี่ยเดี๋ยวหมีเอาตัวอื่นแล้วกันไม่หมีบวก5แล้วอ่ะอย่างราเชลอย่างงี้ใช่ปะวิธีกินของหมีตั้งแต่บวก3ไปบวก4บวก5บวก6นะหมีกินถ้าเป็นตัว3ดาวหมีจะกินแค่2ดาวครับ2ดาวมันจะติด 50% ถ้า3ดาวแล้วก็ไล่ step ไปเรื่อยๆตัว4ดาว5ดาว6ดาวหมีใช้แค่3ดาวกินหมดเลยนะหมีไม่เคยใช้ตัว2ดาวกินเอ้ยหมีไม่เคยใช้ตัว4ดาว5ดาวกินเลยครับใช้แต่ตัว3ดาวที่ฟาร์มเนี่ยแหละอันนี้คือของฟรีเลยครับก็อย่าง step ที่บอกก็คือเริ่มเปิดเกมมา1วันใช่ไหมครับกุญแจทั้งหมดอ่ะที่เขาให้กล่องมาให้อะไรลงปั๊มบี้ให้เต็มที่เลยครับเสร็จแล้วก็เอาตัว3ดาวเนี่ยเลเวล30เนี่ยเอามาใส่ยัดเลยครับ แต่นี้หมีน่าจะมีน้อยแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าหมีเพิ่งให้นินจากินไป บวก5 6 ดาวไปบวก5หมีกินไป20ตัวมันติด 10% เนี่ยแหละแต่มันติด เราไม่รู้นะหมีคิดว่าเน้นจำนวนไว้ดีกว่าครับเน้นจำนวนก็มีโอกาสติดอย่างเช่นแบบเราใส่10ตัวติด1นี่คือคุ้มนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราเอา5ดาวไป6ดาวกินน่ะโอ้โหเอา4ดาวไปกินติด25เห็นปะไม่คุ้มเลยครับโอกาสไม่ติดก็เยอะอะต้องวัดใจดูนะ สรุปก็คือการตีบวก5สำหรับ6ดาวมีแนะนำว่าเอา3ดาวกินครับแต่อันนี้แล้วแต่นะเพื่อนๆอาจจะคุณทรัพย์เหลือเพราะว่าตัว2ดาว3ดาวมันคือตัวเราฟาร์มฟรีมีพูดถูกไหมเพราะนั้นเราควรให้ระดับความสำคัญแค่นี้ก็พอครับ อันนี้เดี๋ยวหมีว่าหมีจะไปฟาร์มแต่ไม่เป็นไรก็ได้ครับตัวมันเยอะ 1% ที่แม่งคงไม่มีทางติดกดคำๆแล้วกันเผื่อ อ่ะ เสียเงินเล่นที โอ้โหอันนี้คือไม่ติดเลยครับไม่ติดก็ปล่อยไป อย่างที่บอกคือให้เราฟาร์มกุญแจให้หมดก่อนครับมันจะได้ตัว3ดาวเยอะมาก คงหมีได้ประมาณ30กว่าตัวที่หมีฟาร์มอะ ประมาณ 500-600 กุญแจ นั่นแหละแล้วเราก็เอามากินครับเพราะว่าถ้าเราตัว4ดาวไปกินเนี่ยมันเป็นตัวพวกนี้มันต้องเปิดไงมันก็หาไม่ได้ใช่ไหมถ้าเป็นตัว3ดาวฟรีมันก็ดีกว่าอยู่แล้วครับเพราะเราได้จากการฟาร์มถูกป่ะอ่ะแค่นี้แหละครับ อันนี้เป็นเทคนิคตีบวกของหมีนะเอาไปใช้ได้แต่บางคนอาจจะไม่คิดเหมือนหมีก็ได้บางคนอาจจะแบบเอา3ดาวไปผสมกันเป็น4ดาวเพื่ออาจจะออก Seven Knight ก็ได้ใช่ไหมแล้วก็ค่อยเอา4ดาวเดี๋ยวไปตีบวก5เป็น5ดาวค่อยเอามากินติด 50% ก็ได้แต่ 50% มันก็มีโอกาสไม่ติดนะหมีพูดถูกป่ะก็ถ้าไม่ติดก็เจ็บอ่ะ หมีก็เลยคิดว่าอย่างนี้ดีกว่า 10% บางทีฟุกมันก็ติดสำหรับหมีนะอ่ะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปขออนุญาตพูดถึง 1 วันเกมนี้ทำอะไรบ้างนะครับสำหรับหมีเสียเวลาเยอะไหมเกมนี้ต้องเล่น 24 ชั่วโมงไหมก็เอาประสบการณ์ที่หมีเล่นเลยนะ ไม่เสียเวลาเท่าไหร่ครับถ้าเกิดใช้ UgPhone เพราะว่าเวลาเรากดคำสั่ง Auto Farm เสร็จเนี่ยอันนี้เดี๋ยวสมมติเดี๋ยวหมีกดให้ดูนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดในคอมในมือถือเล่นไม่ไหวหรอกถ้าฟาร์มกุญแจแบบนี้ไม่มีทางเลยครับอันนี้หมียกตัวอย่างที่หมีเล่นนะอ่ะ หมีกด auto ไปเลยใช่ไหมครับอ่ะ คือหมีเล่นหลายเกมหมีเล่นเกมเดียวไม่ได้ครับเพราะว่าหมีมีงานต้องทำทุกแทบทุกเกมนะอ่ะนี้มันขึ้นฟาร์ม auto เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดซ้ายบนครับอันนี้ UgPhone นะฟาร์ม 24 ชั่วโมงเนี่ยกดออกคาวโฟนแค่นี้ครับมันทำงานของมันเองแล้วหมีก็ไปกินข้าวปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิชกลม วิ่งตีลังกาทำโยคะร้อนหรือไปเล่นเกมอื่นได้หมดเลยครับแค่นั้นเอง มันก็จะทำงานของมัน UgPhone คือเป็นโปรแกรมที่เราเปิดใน iCloud มันทำงานของมันเองเราไม่ต้องไปยุ่ง อันนี้สมมติอาจจะผ่านไปสัก2ชั่วโมงหมีกลับเข้ามาเห็นไหมมันก็จะทำงานของมันเองครับก็ ที่หมีทำนะหมีปั๊มประมาณ1,000 กุญแจแล้วประมาณ3ชั่วโมงมาดูทีมันก็จบ แต่เกมเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือว่าปกติถ้าเป็น Seven Knights 1ใช่ป่ะเรากด auto ไปเราอาจจะต้องมาดูไงถูกป่ะเพื่อนๆประมาณสัก30นาทีหรือเอ้ยไม่ถึงหรอก ประมาณ5นาที10นาทีต้องมาดูทีเพราะว่าเลเวล30เนี่ยหรือเลเวลตันถ้าเป็น Seven Knights 1มันไม่เปลี่ยนใช่ป่ะแต่ระบบของเกมนี้มันดีตรงที่ว่ามันเปลี่ยนตัวให้เราครับพอเราเลเวล30มันเปลี่ยนตัวกลับมาเป็นเลเวล1มาถึงตัวเด็กนะส่วนตัวแบกอย่างนินจามันก็ทิ้งไว้เหมือนเดิม ก็1วันหลักๆทำแค่นี้จริงๆนะ1วันก็คือฟาร์มพอเราฟาร์มเสร็จแล้วก็ไปเก็บบี้แล้วก็เปิด Seven Knights เกมมีอยู่แค่นี้จริงๆอ่ะแล้วถามบอกว่าทำอะไรอีกใช่ไหมครับของหมีนะอันนี้จากที่หมีเล่นมาประมาณ3วันนะทำอะไรอีกใช่ไหมครับ ฟาร์มเสร็จแล้วทำไงก็เอา ruby ไปเปิด Seven Knights ทำ <laughs> อะไรบ้างครับเกมนี้ก็ลุยผ่านด่านให้ไกลที่สุดครับเพราะว่าได้ของได้บี้ได้ตั๋วโอ้ได้เยอะมากเลยครับ ได้ตั๋วได้บี้ได้อะไรใช่ไหมเสร็จแล้วทำอะไรครับก็ไปลุยหอ1วันทำอะไรบ้างหลักๆก็มีแค่นี้แต่คือจริงๆหอเนี่ยถ้าไปสัก50ชั้นขึ้นไปอ่ะถ้าเป็นสายฟรีอ่ะมันอาจจะติดนานแล้วครับเพราะเราต้องไปทำตัว6ดาวทั้งปาร์ตี้แล้วเราค่อยลุยใหม่อะไรอย่างนั้นอ่ะต่อไปก็เป็นในส่วนการตีมังกรตีพยายามชั้น7เพราะว่าเราต้องการ ของ6ดาวถูกไหมครับต้องพยายามเอาของ6ดาวให้ได้ คำถามใช่ไหมบางคนถามบอกว่าอ้าวเราจะหาตัวตีบวกเนี่ยมาจากไหนใช่ไหมก็จากการฟาร์มเนี่ยแหละยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวละครอย่างนินจาอย่างของหมีที่หมีทำ10วิจบใช่ไหมเวลาผ่านด่านเร็วมันก็ได้ตัว 2-3 ดาวเร็วเพื่อนๆได้ตัว 2-3 ดาวเร็วเพื่อนๆก็เอาไปตีบวกไง ตัว4ดาวเป็นบวก5 5แล้วก็ทำ5ดาวแล้วก็กลายเป็น5ดาวบวก5แล้วก็6ดาวบวก5ไปเรื่อยถูกไหมครับ ไม่ผ่านด่านเกมนี้ทำไงใช่ไหมอันนี้หมีบอก step หมีที่หมีเล่นนะช่วงแรกก็เล่นเท่าที่เพื่อนๆผ่านด่านไปก่อนถ้าเริ่มไม่ผ่านแล้วให้มาที่ด่าน มาห้อง4ครับเพราะว่ามันจะมีโอกาส drop 5ดาวเห็นไหมพอ drop 5ดาวเสร็จเพื่อนๆตีบวก12ใส่ทั้งตัวครับทุก5ตัวละครเลยพอเสร็จแล้วก็ไปลุยต่อยาวเลยครับพอไม่ไหวเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาตีมังกรชั้น7เพราะว่าเอาของ6ดาวแล้วก็ใส่เซตให้ตรงครับแล้วก็ตีบวก12ใส่ทุกตัวละครแค่นี้แหละก็จบ map แล้ว step การเล่นมีแค่นี้ครับแต่ตัวแบกตัวอะไรอย่างเงี้ยหมีบอกไปแล้วนะก็ลองไปดูคลิปล่าสุดได้ครับหมีบอกมาเลยว่าตัวตีมังกรที่ดีที่สุดคือใครเอาเกมนี้ต้องมี skill หมู่ โดน5เป้า2 skill 2ตัวนะมันจะทำให้เราผ่านหอเล่น PVE ง่ายครับ เพราะว่า monster ตั้งแต่มอนกับบอสหลังๆไปอ่ะตั้งแต่ map 7 map 8ไปมันถึกมันต้องมีตัว skill ยิง2ตัวครับมันถึงจะผ่านง่าย หลักๆ1วันก็มีแค่นี้เองแหละครับแล้วก็การหาการตีบวกให้6ดาวบวก5ก็คือการฟาร์มเนี่ยแหละครับเพราะว่าอย่างที่หมีบอกนะหมีฟาร์มวันหนึ่งหมีได้ตัว3ดาวมา30ตัวครับแล้วก็เอาไปตีบวกเนี่ยมันก็จะเสร็จไปทีละตัว6ดาวบวก5 6ดาวบวก5ก็เสร็จครับแค่นั้นเองจบเรียบร้อย ไม่มีอะไรครับคำถาม อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพูดระบบนะเผื่อมีใครถาม ระบบต่างๆของเกมมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวหมีเอานินจาแล้วกันเนี่ยอย่างน้อยตัวฟาร์มหมีสบายตัวหนึ่งแล้วเนี่ยต่อไปเดี๋ยวหมีก็ไปทำ LE อีกตัวหนึ่ง แต่ยังไม่เปิดเวโรนิก้าได้หรือเจฟได้เลยครับก็ไม่เป็นไร คำสั่งแรกคือการสั่งตีบวกนะครับซึ่งตอนนี้เพื่อนๆอย่าลืมไปตีบวก S ด้วยนะครับเอาบวก5รีบทำ S นี่แค่มายืนเข้าสนามยืนหน้ารออย่างเดียวก็ลด def ฝั่งตรงข้ามแล้วแค่นี้ก็เจ๋งแล้วครับ เอาไปตีมังกรครับ J J A S ลงได้ทุก content อ่ะฟาร์มหอทุกอย่างหมดนะครับ อันนี้เป็นในส่วนการผสมครับนี่เราเอาเอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับอันนี้คือการอัพขั้นคำสั่งที่2อัพขั้นครับ5ดาวไป6ดาวต้องใช้ของครับเห็นไหม50ชิ้นนี่มันก็จะบอกอย่างเจ้า sniper ก็ต้องไปหาไฟ50อันแต่จริงๆหมีทำได้แต่ว่าหมีเก็บไฟจะไปทำเซอินแต่เปิดไม่ได้ทีก็ไว้ก่อนครับไม่รีบเพราะว่ามัน save เกาหลีด้วยนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นการเลื่อนดาวนะครับก็เห็นไหมเขาบอกว่าให้เราบวก5 2ตัวมาผสมกันถ้าจะผสมจริงๆคือควรจะเอาตัวตั้งแต่4ดาวไปครับมันจะมีโอกาสออก Seven Knight เพราะ Seven Knight มัน4ดาวขั้นต่ำถูกไหมแต่5 6ดาวก็มีโอกาสออก Seven Knight ด้วยครับก็ลองผสมดู ต่อไปอันที่4นะครับอันที่4นี่คืออะไรอันที่4คือเอาตัวซ้ำครับซึ่งพวกคณะของอีวานเราสามารถทำฟรีได้เลยตรงซ้ายล่างเราก็สามารถกดซ้ำอัพรัวๆได้เลยครับเห็นไหม ก็จะบวกค่า status ต่างๆนะครับเนี่ยอย่างของ S นี่หมีกินได้เลยเนี่ยกินไปเลยก็ได้ ยังไงก็ เนี่ยเห็นนะได้ status บวก 12% แต่หมีอ่านไม่ออกนะขออภัย หรือของนินจานี่หมีกินไป2ตัวเห็นมาบวก status นี่มันจะบวกท่านี้บวก 4.5 ครับท่าไม่ตายเราดีนะ เนี่ยเห็นนะเราจะบวก status ต่างๆนะครับก็อย่างที่บอกตัวฟรีมันก็เก่งนะเกมเนี้ย เพราะว่าตัวข้อแรกของตัวที่ทำฟรีคณะอีวานเนี่ยข้อดีเลยก็คือเราสามารถกดทำได้ทุกอาทิตย์เลยครับนั่นคือข้อดีเราสามารถทำซ้ำ เนี่ยเราสามารถแบบเปิดมันก็ออกเยอะสุดอยู่แล้วพวกแก๊งอีวานอะ โอ้โหขายอีกแล้วพี่ขายทุกเวลาเลยไม่ได้นะพี่ แก๊งอีวานทำซ้ายล่างเลยครับ เห็นป่ะที่เป็นรูปการ์ดเนี่ยทำได้อาทิตย์ละตัวครับ ก็ทำให้หมดเลยตัวหลักของอีวานเนี่ยที่เราขาดครับทำไปเลยถ้าดาวเต็มยังไงก็ถ้า Seven Knights ตัวเดียวตัวพวกนี้ยังไงขั้นเต็มก็เก่งกว่าอยู่แล้วครับ มีคำสั่งอะไรอีกแป๊บนึงนะครับมี2คำสั่งสุดท้ายแล้ว อ๋อ อันนี้ต้องทำ6ดาวก่อนครับ เราซื้อคิตตันได้นะ แต่คิตตันหมีไม่รู้มาหาจากไหน แต่ว่ามันมีขายอยู่ เราสามารถอัพท่าได้ครับ ถ้าเกิดเราจะอัพท่าไม่แนะนำให้อัพท่าแรกเป็นท่าโจมตี ให้ทับท่า ultimate ครับ2ท่า โอ้นินจานี่ดีเลย เพราะว่าตัวฟาร์มตัว PVE ยิง5เป้า อะไรที่มันยิง5เป้าคือดีครับเกมนี้อ่ะต่อไปคำสั่งสุดท้ายแล้วคำสั่งอะไร อันนี้คือปลดล็อกครับ ปลดล็อก ช่อง3กับช่อง4ที่คนถามคือเอาตัว6ดาวมาให้มันกินแค่นั้นเองครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูล Seven Knights ทุกอย่างนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังงงกับเกมนี้อยู่ลองฟังตรงนี้ดูเอาไปทำตามนะครับ คือสรุปสายฟรีอยู่ได้ไหมสายฟรีอยู่ได้สบายครับ ก็ได้สายฟรีก็ทำนินจามาตัวหนึ่งอย่างหมีได้แหละก็ไปฟาร์มบี้เอา ถ้าเรามีบี้เยอะเราก็มีโอกาสเปิดเยอะถูกไหมครับไม่ต้องเติมเงิน แต่อาจจะเก่งช้ากว่าสายเติมอยู่แล้ว สายเติมวันแรกเขาอัดกันนู่น100,000 300,000 500,000แบบเดียวตันแล้ว แต่มันจะสนุกอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเรา ค่อยๆทำค่อยๆปั้นตัวไปดีกว่าครับสนุกกว่า Seven Knights มันไม่ใช่เกมที่ มันต้องรีบเล่นนะเอาจริงๆอ่ะมันเป็นเกมที่แบบว่า <laughs> อาศัยความอดทนมากกว่า ถ้าเกิดอ้างจาก Seven Knights 1นะอ่ะ ประมาณนี้นะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมสำหรับ Seven Knights หรืออยากให้ทำไกด์อะไรก็บอกได้ อ้าวมีเปิดได้แล้วนี่หว่า97อ๋อมันออกไปแล้วตะกี้ออก S โคตรซวยเลย ตัวมีเป็น10อ่ะออกตัวที่ซ้ำ แล้วเจอกันนะครับ